นักการเมืองไทยกับนักการเมืองเขมร วางแผนทำลายรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง แล้วหลังจากนั้นเมื่อทำลายเสร็จพวกตัวเองมามีอำนาจ ก็ถึงมาแก้ไขปัญหาชายแดน พี่น้องอย่ามองข้ามปัญหานี้นะครับ เพราะว่านี่คือการชักศึกเข้าบ้าน แล้วประชาชนเป็นเหยื่อ ในสภาพที่ประชาชนไม่ได้รู้ตัวว่า คนที่ชักศึกเข้าบ้านจริง ๆ เป็นใคร เสร็จแล้วก็สาดเสียเทเสียไปที่รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง และประเด็นก็คือจากวันที่ปลดนายอนุทินปุ๊บ คลิปเสียงฮุนเซนก็ออกมา และหลังจากนั้นปัญหาชายแดนก็บานปลายมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมาเป็นพอนายกอนุทิน ทำไมปัญหาชายแดนมันยุติง่ายนัก พี่น้องต้องกลับไปคิดข้อนี้นะครับ เพราะนั้นการที่คุณด่าว่ารัฐบาลครั้งที่แล้วนะ รัฐบาลที่แล้วว่าขายชาติอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย และก็ที่ข้อสังเกตอีกอย่างคือทำไมม็อบมันเงียบกริบเลย ไอ้พวกม็อบรับจ้างไอ้พวกเนี้ย เพราะนั้นคุณต้องย้อนกลับไปดูว่าการที่ประเทศชาติปัญหาชายแดนมันเกิดขึ้น และคนที่เป็นเหยื่อคือพี่น้องประชาชน คนที่เป็นเหยื่อคือทหาร ทหารที่อยู่ชายแดนเนี่ย เป็นเหยื่อของไอ้นักการเมืองฝั่งไทย สมคบคิดกับไอ้นักการเมืองฝั่งเขมร ทำให้ประเทศชาติเกิดปัญหาหรือไม่ ให้สังเกตว่าทำไมพอนายอนุทินมาเป็นนายก ทำไมปัญหาชายแดนจึงสงบได้ ก็คือเป็นแผนก็คือทำลายชาติ สมคบคิดกับต่างชาติ เป็นกบฏต่อแผ่นดิน แต่ตีเนียนโดยใส่ความใส่ร้ายพรรคเพื่อไทย ไม่ได้ชอบพรรคเพื่อไทยนะ แต่ผมกำลังวิเคราะห์ว่าความน่าจะเป็นคือ หลังจากปลดนายอนุทินจากกระทรวงมหาดไทยปุ๊บ คลิปเสียงฮุนเซนก็เกิด พอคลิปเสียงฮุนเซนเกิด ก็เกิดปัญหาชายแดน เกิดการรบกัน เกิดการสูญเสีย เกิดการทำลายล้างกัน แล้วหลังจากที่เซ็นสัญญาหยุดยิง ปัญหาชายแดนก็ไม่ได้ยุติครับ ในรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ยังมีการมาก่อกวน เอาประชาชนมาก่อกวนตามชายแดนตลอดเวลา แต่พอนายอนุทินเป็นนายก ทำไมชายแดนมันเงียบโดยอัตโนมัติ นักการเมืองไทยกับนักการเมืองเขมร วางแผนทำลายรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง แล้วหลังจากนั้นเมื่อทำลายเสร็จพวกตัวเองมามีอำนาจ ก็ถึงมาแก้ไขปัญหาชายแดน พี่น้องอย่ามองข้ามปัญหานี้นะครับ เพราะว่านี่คือการชักศึกเข้าบ้าน แล้วประชาชนเป็นเหยื่อ ในสภาพที่ประชาชนไม่ได้รู้ตัวว่า คนที่ชักศึกเข้าบ้านจริง ๆ เป็นใคร เสร็จแล้วก็สาดเสียเทเสียไปที่รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง และประเด็นก็คือจากวันที่ปลดนายอนุทินปุ๊บ คลิปเสียงฮุนเซนก็ออกมา และหลังจากนั้นปัญหาชายแดนก็บานปลายมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมาเป็นพอนายกอนุทิน ทำไมปัญหาชายแดนมันยุติง่ายนัก พี่น้องต้องกลับไปคิดข้อนี้นะครับ เพราะนั้นการที่คุณด่าว่ารัฐบาลครั้งที่แล้วนะ รัฐบาลที่แล้วว่าขายชาติอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย และก็ที่ข้อสังเกตอีกอย่างคือทำไมม็อบมันเงียบกริบเลย ไอ้พวกม็อบรับจ้างไอ้พวกเนี้ย เพราะนั้นคุณต้องย้อนกลับไปดูว่าการที่ประเทศชาติปัญหาชายแดนมันเกิดขึ้น และคนที่เป็นเหยื่อคือพี่น้องประชาชน คนที่เป็นเหยื่อคือทหาร ทหารที่อยู่ชายแดนเนี่ย เป็นเหยื่อของ